สวัสดีพี่น้องที่ติดตามช่างสนแล้วก็ไม่ได้ ทำคลิปมา สักพักหนึ่งพักใหญ่ๆเลยเป็นปีสองปีแล้วบางคนอาจจะบอกว่าช่างสน เลิกทำไปแล้วหรือเปล่า ก็ยังทำอยู่นะครับก็ยังมี เพื่อนๆน้องๆมาสั่งไม้แล้วก็ มีส่งอยู่เป็นประจำเพื่อนๆสนใจก็ ยังทักทายกันมาได้ตลอดเวลาแล้วก็ เข้าไปในช่องช่างสนมันก็จะมี ไอ้ คิว อาร์ code อยู่ใน ในชุมชนอ่ะฝั่งขวากดเข้าไป มันก็ไปไล่ดูไอ้ชุมชนก็มีข้อมูลมีเบอร์โทรมี คิว อาร์ code ถ้าอยากติดต่อทางไลน์ทางอะไรเพราะว่า ไอ้ไลน์เครื่องเก่าช่างสนมันมันมันเข้าไม่ได้มัน ก็เลยเปลี่ยนเครื่องใหม่เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วก็เครื่องเก่ามันหมดอายุอะไร ช่างสนก็เลย เข้าเข้าไลน์เก่าไม่ได้ก็ไปไปที่ คิว อาร์ code ที่ชุมชนในช่องนะฮะมันจะมีอยู่แล้วก็ช่างสนทำมาถึงไหนแล้วมันก็มี เดี๋ยวนะ นี่นะ มันก็มี แบบ สองลูกมาตรฐานอยู่ที่ความขยันนะแล้วก็ มันก็จะ เลยมาเป็นนี่ สามลูกที่เพื่อนๆสั่งมาบอกประหยัดเวลาแล้วก็ตอนนี้ก็ ล่าสุดทำวันนี้ ทำวันนี้ขึ้นมา เป็นสี่ลูกแล้วเห็นป่ะ ประหยัดเวลา แต่แต่ตอนแรกเพื่อนที่สั่งมานี่เขาสั่งไปหลายรอบแล้วเขามีแบบสองลูกสามลูกเขามาสั่งเป็นสี่ตอนแรกเขาบอกเอาห้าลูกช่างสนลองทำมา ทำมาห้าลูก มันไม่ได้ เพราะว่าถ้าห้าลูกเนี่ย มันขนาดเราไม่รู้ขนาดว่าเขาขนาดแค่ไหนถ้า ถ้าห้าลูกลงปั๊บ มันพอดีมันก็จะได้แต่ว่า มันมันมันดูไม่เหมาะ ก็เลยช่างสนก็เลยทำเป็นแบบสี่ลูกสี่ลูกนี่ก็สองสองด้านก็พอละมันก็จะได้แบบ แข็งแรงหน่อย ก็เลยเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก็ไปดูข้อมูลเก่าๆได้นะครับไปดูข้อมูลเก่าๆอยาก ไม่อยากขีบปลายอยากนวดยังไง หรือว่าการปั๊ม การปั๊มด้วยกระบอกดีไม่ดียังไงหรือว่า ยา ที่ขายตามท้องตลาดเป็นไงมันก็มีมีในคลิปเก่าช่างสนก็ยังมีอยู่แล้วก็น้องๆนี่ก็ยังมี มาปรึกษาเรื่อง หนังหุ้มปลาย สำหรับเด็กๆอายุสิบสองถึงสิบแปดบางทียี่สิบก็มีก็มา มาปรึกษาถึงยี่สิบกว่าก็มีนะ บางคนมันมันไม่ได้ศึกษาอาจจะไม่รู้ทีนี้ก็ เอาวิธีช่างสนไปทำนี่ก็ได้ได้ผลทุกคนนะ สำหรับคนที่ทำสม่ำเสมอนะคนที่ขี้เกียจก็ตัดออกไป ไม่ต้องมาอะไรมากเพราะว่าคนขี้เกียจก็คือขี้เกียจมันทำบ้างไม่ทำบ้าง ทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ความขยันสม่ำเสมอ คนขี้เกียจก็คือคุณจะไม่ได้ผลอะไรแล้วก็คนที่ไม่กล้าทดลอง วิธีที่ช่างสนทำมานี่ไม่ว่าจะเป็นนวดใหญ่ แนะนำการนวดยาว แนะนำการเปิดหัวโดยไม่ต้องขีบเป็นวิธีที่ง่ายแต่ไม่มีใครคิดถึงช่างสนก็ พยายามคิดค้นหาวิธีมาที่น้องๆมาปรึกษาก็จนจนมาได้วิธีการดึง ดึงหนังหุ้มปลาย หลายๆวิธีแล้วก็ช่างสนก็มีเนี่ย ที่ยัง ยังไม่ได้ทำก็มีอีกเยอะเนี่ยช่างสนสั่งมา ดูดิช่างสน มีอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ส่งอยู่ตลอดแล้วก็ แบบใหม่ๆที่จริงมันมันสามารถคิดได้คือแบบ ใส่สปริงใส่อะไรแต่ว่ามันมันวุ่นวายช่างสนก็เลยไม่ทำแล้วก็ราคามันก็จะสูงขึ้นไปด้วยก็คือเหมือนเหมือนเราง้างง้างกำ แล้วก็มาลูดไปแล้วก็ปล่อยให้มันหุบ อะไรเงี้ยคิดคิดได้ก็คิดได้เหมือนกันแต่ว่า มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มเราเราเอาแบบง่ายๆนวดง่ายๆดีกว่าแบบไม่ไม่เกินสี่ลูกน่าจะโอเคแล้วสำหรับช่างสนเนาะ ต่อไป อันสามลูกอาจจะไม่ทำแล้วอาจจะทำเป็น สองลูกกับสี่ลูกหรือว่า สามลูกแบบแบบเรียงกันอาจจะมีสามลูกแบบเรียงกันหรือว่า อันนี้แบบสี่ลูกน่าจะน่าจะสุดแล้วล่ะ เพราะว่า อาศัยความขยันเรา ขยันเราใครใครมีอะไรอยากปรึกษาช่างสนก็ ทักมาได้ตลอดแต่ว่า อย่า อย่าพูดวกไปวนมาเรื่องเก่าๆบางคนเปิดหัวยังไงมันถามทุกวันนะยังมีบางคนแบบพี่ หัวผมไม่เปิดต้องทำไงมันถามคำถามเนี้ยมันถามวนอยู่ทุกวันนะเออ มันบางคนเพี้ยนๆก็เยอะแต่ว่าเราเราก็ไม่ได้ถือสาเราก็ให้คำปรึกษาเข้าไปนะถ้าเพื่อนๆมีอะไรก็ทักมา ก็ เบอร์โทรช่างสนนี่ก็มันมันจะมีอยู่ ใต้คลิปนะเพื่อนๆ บางคนนี่ไม่รู้เลยว่าจะติดต่อยังไงก็ มีชื่อเฟซ มีเบอร์โทร มี ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นี่มันไม่รู้มันเป็นอะไรมันเข้ายากแต่ว่าช่างสนก็ลง คิว อาร์ Code ไว้ในช่องนั่นแหละ ในช่องในชุมชนน่ะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดู มันจะติดต่อกันง่ายกว่าหรือว่าเข้าเฟซแล้วทักส่วนมากภาคหลังนี้มันทักข้อความทางเฟซหมด Messenger หรือ inbox อะไรก็ได้แล้วแต่เขาจะเรียกวิธีเรียกกันนะ inbox inbox มา แค่นั้นนะติดต่อกันง่ายๆแล้วเพื่อนๆสนใจอะไรก็ ทักทายมา ราคามันก็ มา ราคามันเขาไม่ให้พูดใช่ไหม ก็ทักทัก inbox ไปมันมันก็อยู่ในเกณฑ์ราคาค่าแรงขั้นต่ำนี่แหละเพื่อนๆก็ทักมาแต่ว่าอันสามลูกสี่ลูกมันก็เพิ่มขึ้นไปหน่อยแค่นั้นเองไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ ช่างสนก็คิดรวม รวมส่งด่วน ให้ทุกคนเพราะว่าตัดปัญหาไปเลยบางคนถึงช้าไม่ช้าตัดปัญหาคือช่างสน จะจัดส่งด้วยการส่งด่วน แล้วก็ มีอะไรก็ปรึกษาได้ แล้วก็อยากรู้ข้อมูลอะไรก็ไปไล่คลิปเก่าๆดูแล้วกันนะเพื่อนๆน้องๆทุกคนหลานๆที่มีอะไรสงสัยก็ ไล่ไล่ดูคลิปเก่าเอา นะครับฝากติดตามช่างสนด้วยถึงจะไม่ได้ทำคลิปแต่ก็ไม่ลืมเพราะว่ายังมีปรึกษาให้ข้อมูลน้องๆที่ inbox เข้ามาถามอยู่เรื่อยๆ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ